สวัสดีชาวพฤษภค่ะดวงความรักประจำวันที่ 11 มกราคมนะคะ คุณได้10คทากลับหัวนะคะ เขาได้4ถ้วยกลับหัวนะคะ วันนี้ต่างฝ่ายต่างเกิดอาการท้อแท้นะคะ เรื่องของความสัมพันธ์เนาะ อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาที่มันมีมานานนะคะแล้วแก้ไขไม่ได้นะคะ คุณก็อยากจะทิ้งปัญหาทิ้งภาระเขาเองก็รู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องปัญหาเดิมๆที่เกิดขึ้นระหว่างคุณสองคน ทีนี้จักรวาลยังบอกเราว่ามีพลังงาน Worth Waiting for ขึ้นมานะคะ แปลว่าความสัมพันธ์มันยังมีความหวังอยู่นะ ถ้าคุณให้เวลากับมันมากพอนะคะ หมายถึงคุณทั้งคู่อะนะ ก็จะถึงวันที่คุณนั้นรอคอยนะคะ สมหวังได้อย่างแน่นอน มีพลังงาน choose a new direction ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าให้เราเลิกลากันนะคะ แต่หมายถึงว่าเราต้องช่วยกันหาวิธีการใหม่ๆนะคะ ที่จะแก้ไขปัญหาหรือว่ารับมือนะคะ การเข้าหากันและกันนะ ถ้าใช้แบบเดิมๆเนี่ย มันก็จะได้ผลแบบเดิม แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนแปลงวิธีการใหม่นะคะ หาวิธีการใหม่ๆ ในการที่จะเข้าหากันหรือว่าแก้ไขปัญหาเนี่ย มันก็จะเกิดผลที่มันเปลี่ยนแปลงได้นะคะ